สวัสดีทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็อยู่กับผมช่อง ESVcosmic เหมือนเดิมเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาเล่น Blox Fruits นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น map Fisch นะครับ ซึ่งเป็น map ที่ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะฮิตกันมากเลยเนาะเพื่อนผมนี่แบบเล่นทั้งห้องเลยเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองเล่น map Fisch เนาะซึ่ง รหัสผมก็โคตรจะกากเนาะครับทุกคนแบบเพิ่งเล่นเนี่ยทุกคนเลเวลแค่24เนาะ แล้วก็เบ็ดก็ไม่ได้ดีอะไรมากเนาะ แล้วก็ของในตัวผมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะซึ่งเป็นบางตัวมันก็เป็นปลาแบบกากๆเนาะบางตัวมันก็เป็นปลาที่แบบหายากแบบได้เวลาขายได้เงินเยอะเนาะทุกคน แบบนี้เนาะอันนี้น่าเป็นปลาที่สุดนะครับออนิโคตัสเนี่ย ไม่อันนี้ผมกดผิดแป๊บนึงต้องกดที่ความหายากเนาะเนี่ยเรื่องแรกสุดเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นอันที่หายากสุดเนาะเม็ดแฟงเนี่ยเพราะว่าเวลาผมตกเนี่ยไอ้รูปตกใจมันเป็นสีชมพูทุกคนแสดงว่ามันหายากสุดเนาะ หน้าตาก็จะมานี้เนาะแบบยังไงไม่รู้เหมือนกระดูกอะไรนะทุกคนแบบนั้นอะ ก่อนที่ผมจะไปตกปลานะครับ ผมก็ขอขายของในตัวก่อนนะครับ ว่าจะได้เงินเท่าไหร่เนาะซึ่งวิธีขายเนี่ยทุกคนง่ายมากเลยคนไปที่ NPC ที่มีชื่อว่าพ่อค้าหรือถ้าภาษาอังกฤษก็คือ merchant นะทุกคนก็จะมีอยู่ทั่วทุกเกาะเลยทุกคน ทุกเกาะเลยเนาะ ก็เราก็กดคุยกับเขานะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากดอันที่2เนาะฉันต้องการขายสินค้าในคลังของฉันเนี่ยพอกดไปนะครับเราก็จะขายให้พ่อค้านะครับ โอ้ผมได้เงิน 8,519 เลยก็ ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรเนาะก็ไม่แปลกเพราะว่าในตัวผมปลาแม่งโคตรเยอะเลยมีแต่ปลากากปลาดีก็มีอยู่บ้างเนาะแต่ว่าน้อยเนาะทุกคน พอผมขายเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้เวลาตกปลาแล้วนะครับไปกันเลย ผมก็มาถึงสถานที่ตกปลานะครับ ก็อยู่ที่เกาะ Ancient Isle เลยนะครับ ซึ่งเป็นเกาะใหม่ของใน map Fisch นะครับ ซึ่งทำไมผมมาตกที่นี่หรอ เพราะว่าเพื่อนบอกว่ามันเป็นจุดที่ฟาร์มเงินที่ดีที่สุดเนาะ เท่าที่ผมจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็เวลาผมตกเนี่ยที่นี่ตรงแถวๆนี้เนี่ย ผมจะได้ปลาดีๆค่อนข้างจะเยอะเนาะทุกคน ดีกว่าที่ตกที่อื่นอ่ะ แบบปลาแบบ mythical แบบตัวละ10,000 กิโลเนี่ยแบบเยอะมากเลยแถวนี้ทุกคนแบบตรงน้ำตกตรงนี้ทุกคนแบบตกดีมากทุกคน ลองมาตกดูกันนะงั้นผมก็จะเริ่มตกปลาแล้วเลยนะครับ มา เริ่มเลยเบ็ดของฉันไป เขย่าเขย่า ซึ่งวิธีตกปลาก็ง่ายนะครับให้ทุกคนเนี่ย แบบเหวี่ยงเบ็ดไปที่น้ำเนาะแล้วก็กดเขย่าเรื่อยๆนะครับจนกว่า จะมีรูปตกใจขึ้นมาเนาะ แบบนี้ครับกดเขย่าเขย่าเขย่าไปเรื่อยๆ นี่นะครับพอมีรูปตกใจขึ้นมาเนี่ยให้เราเนี่ย กดทุกคนเห็นไหมมันจะมีรูปปลานะครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยต้องกดไอ้แถบตรงเลื่อนตรงเนี้ยให้ปลามันอยู่นี้ให้ได้นะครับมันก็จะได้ปลานะครับ นี่นะก็จะเป็นปลาที่ผมตกได้ก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ปลาธรรมดากากๆนะครับไม่ได้อะไรมาก งั้นผมจะตกตัวที่2เลยนะ กดเขย่าเขย่าเรื่อยๆเนาะ ที่ผมเท่าที่ผมนับดูนะครับเราต้องกดเขย่าเนี่ยประมาณสัก20เนาะทุกคนบางคนโชคดีก็อาจจะประมาณแค่12อะไรประมาณนี้เนาะแต่ผมโชคร้ายก็ประมาณ20แหละ แล้วแต่นะมันสุ่มทุกคนมันสุ่ม นี่นะครับปลามาแล้วเนาะทุกคนต้องพยายามแบบ ให้แถบเลือดเนี่ยอยู่ตรงขีดปลายได้นะทุกคนถึงจะตกได้ นี่นะครับผมได้ตัวที่2นะครับก็เป็นปลากากเหมือนเดิมเนาะ 3.3 กิโลกรัมปลาแบบ uncommon อ่ะ ไม่ได้หายากเลยเนาะแบบ ตกดีๆก็ได้เลยทุกคนถ้าเกาะ Ancient Isle มายังไงเนี่ยทุกคนเวลาออกทะเลนะครับทุกคนก็จะเห็นเกาะต่างๆนะครับมีหมุดเอาไว้นะครับให้ทุกคนเนี่ยพยายามหาหมุดที่มีเกาะชื่อว่า Ancient Isle นะครับให้ทุกคนตรงมาได้เลยเนาะแล้วพอใกล้ถึงเกาะมีสิ่งอย่างนึงครับที่ทุกคนต้องระวังนะครับคือพอเข้าใกล้เข้าเกาะแล้วทุกคนมันจะมีแบบสิ่งกีดขวางนะครับแล้วมันจะลดเลือดเราลด เรือเรานะครับให้เรือเราพังเนี่ยทุกคนแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำวนนะครับแบบทีเดียวเนี่ยเรือเราล่มเลยทุกคนต้องระวังให้ดีเนาะซึ่งผมก็จะตกปลาต่อไปนะครับทุกคนแบบจนกว่าจะได้แบบพวก mythical อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วก็กดไปเรื่อยๆแล้วเขย่าเขย่า <laughs> ผมได้ปลาแล้วเนาะตอนนี้ ผมว่าน่าจะเป็นปลากากอยู่เนาะไม่ได้อะไรมากแน่ปลากากอยู่ด้วย ไอตัวนี้มันก็ไม่ได้กากอะไรมากทุกคนดีกว่าเมื่อกี้เยอะเนาะทุกคน ผมจะตกจนกว่าได้ไปที่เข้านะผมอยากได้เนาะมันแบบขายได้ราคาโคตรสูงอะแบบตัวที10,000 กิโลเนี่ยผมอยากได้มาก กดเขย่าไปเรื่อยๆทุกคนแบบไม่ต้องกดอะไรหรอกกดเขย่า โอ้ยได้ปลาแล้วคุณปลาได้ปลาละ ได้ปลาทุกคน ครั้งนี้ผมว่าน่าจะปลากากเหมือนเดิมไม่ได้เก่งเลยมากหรอก ไม่ปลากากก็ปลาธรรมดาทุกคน เพราะว่าถ้าได้ mythical มันจะขึ้นรูปตกใจเป็นสีชมพูเนาะนี่ เป็นสีแดงก็แสดงว่าปกติไม่ได้แบบดีอะไรมาก โอ้อันนี้ก็ดีขึ้นมาบ้างเนาะ199 โล ตัวนี้ก็ขายได้เงินเยอะอยู่พอสมควรนะทุกคนประมาณสัก400-500ประมาณนี้ทุกคน ตอนแรกๆนะครับเวลาผมเนี่ย แบบ เหวี่ยงเบ็ดแล้วเวลาขึ้นรูปตัวไหนมามันจะให้เราเนี่ยเลื่อนแถบกับขีดปลานะทุกคนตอนแรกๆเนี่ยตอนที่ผมเล่นแบบใหม่ๆนะแบบเพิ่งเข้าเกมผมก็ตกได้หรอกครับเพราะว่ามันไม่ค่อยถนัดอะไรประมาณนี้เนาะต้องเล่นนานๆก่อนเนาะมันถึงจะถนัดนะทุกคน ก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะเล่นจนกว่าจะแบบชินกับการตกปลาประมาณนี้ เนี่ยทุกคน คือบางทีมันควบคุมยากเนาะคนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยควบคุมยากแน่นอน คือเราไม่ค่อยชินอะไรประมาณนั้นนะ ทุกคนเป็นสีฟ้ามันคืออะไรทุกคนนี้ผมไม่รู้จริงๆเป็นวัตถุดิบเหรอ ก็ยังเป็นสีฟ้าทุกคนรู้สึกใจอ่ะ หรือปลาหรือวัตถุดิบอันนี้ผมไม่รู้จริงๆเนาะ เพราะผมไม่เคยได้สีฟ้าเลยได้แต่พวกสีชมพูสีทองอะไรประมาณนี้ โอ้ยตกยากพอสมควรแล้วตัวนี้อาจจะเป็นแบบตัวดีแน่เลยผมว่านะ ต้องมีสมาธิสูงมากเลยนะเวลาตกพวกแบบนี้นะเพราะว่ามันแบบโคตรดิ้นอ่ะแล้วแถมเวลา ไม่โดนทีนึงแม่งลดอย่างเยอะทุกคนเนี่ยความเร็วความคืบหน้าเนี่ยลบ 5% เลยโคตรเยอะ ใกล้ได้แล้วใกล้ได้ทุกคนใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียวจริงๆ แต่แม่งปลาโคตรดิ้นเลยอ่ะกว่าจะได้โคตรลำบาก ได้แล้วทุกคนเป็นแบบแผนที่สมบัติคุณเพิ่งจับไก่งวงที่ 24.7 กิโลกรัมอะไรวะผมโคตรงงเลย <laughs> โอเคงั้นผมขอตกตัวเมกาลาดอนนะครับผมกำลังหาตัวเมกาลาดอน ผมก็ เมื่อไหร่ตัว mythical เนี่ยผมตกมานานมากแล้วเนาะ เฮ้ยทุกคนดวงอาทิตย์ตกแล้วหรือเปล่าดวงอาทิตย์ใกล้ตกทุกคน ตอนกลางคืนเนี่ยผมได้ว่าผมได้ของดีเยอะกว่าตอนกลางวันเยอะนะทุกคนตอนกลางคืนได้แต่ตัวดีอ่ะทุกคนยิ่งออโรรายิ่งโอ้โหแบบ10,000 กิโลโอ้โห หรอผมอยากได้ผลอยากได้ปลา mythical อ่ะเอ้าไปกดผิดโอ้ย มาตกใหม่ตกใหม่เวียง เฮ้ย เมกาลาดอนเกิดทุกคนแล้วก็เกิดที่เกาะผมเลยทุกคน spawn เนี่ยโอ้โห มาผมเอาละผมเอาละผมมีไฟละแป๊บนึง ผมอยากได้เมกาลาดอนมากเลยเนาะมันเป็นปลาที่แบบขายได้ดีมากอะตัวละ10,000 กิโลนี่แหละแบบโคตรดีอะทุกคนผมอยากได้มากเมกาโลดอนเนี่ย โอ้ยไม่ได้ได้มันสีแดงทุกคน โอ้ยผมอยากได้อะทุกคน ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยผมอาจจะได้นะทุกคนถ้าผมทุกคนกดไลค์เนี่ยคนละ1ไลค์เนี่ยผมอาจจะได้ 1% เนาะทุกคน มาเลยครั้งนี้ผมต้องได้ บอกทุกคนผมอยากได้อ่ะ ก็ไม่ใช่อยู่ดีโอ้ย เนี่ยเป็นกล่องตกปลาแน่เลยไม่ใช่ปลาหรอกทุกคนดูจากตรงข้างล่างแล้วเนาะ ผมอยากได้ปลาเมกาโลดอนนะโอ้ทำไมต้องเป็นพวกนี้ด้วย ตะกร้าจับเหยื่อโอ้ย โอ้ทุกคนตอนนี้แม่งเช้าทุกคนผมก็ยังไม่ได้เมกาโลดอนเนอะโอ้โหแม่ง โอ้ย สงสัยแม่งแบบยังไงไม่รู้อะผมดวงไม่ดีเองแน่เลยอะแบบโชคร้ายอะ โอ้ยผมไม่ได้ทุกคนทำไงดีเนี่ยโอ้ย ผมก็ตกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้แบบ เมกาโลดอนเนาะ อยากได้มากทุกคนคือแบบมันขายได้ดีมากเนี่ยโดนกำลังขึ้นแล้วโอ้โห เช้าโคตรเร็วอะกลางคืนแป๊บเดียวแม่งเช้าอย่างนานทุกคน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมก็กลัวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ อาจจะขี้เกียจดูกันนะทุกคน ก่อนจะ ผมจะไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ESVcosmic ด้วยนะครับ ทุกคน กดเลยกดเลย ซึ่งถ้าทุกคนกดเนี่ยผมอาจจะได้เมกาโลดอนครั้งหน้าก็ได้ทุกคนกดเยอะๆนะครับ1ไลค์เท่ากับ 1% 1 sub เท่ากับ 1% นะทุกคน กดเร็วๆกดกดกด ก็เจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ